ก็สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คนที่ติดตามนะครับ ก็ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็วันนี้ก็มีเวลาก็เลยอยากจะ ทำข้อมูลดีๆนะครับทำข้อมูลที่คิดว่าทุกคนน่าจะ สนใจนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะสนใจและก็กำลังวิเคราะห์กันอยู่ ก็คือกระแสช่วงนี้นะครับ มันจะมีเรื่องกระแสการทำ ร้านล้างรถหยอดเหรียญที่ ค่อนข้างแรงนะครับ การทำร้านล้างรถหยอดเหรียญเนี่ย มีผู้คนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ก็มีทั้งผู้ที่ ศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็คนที่อาจจะยังไม่มีข้อมูลมากนักนะครับ ก็ตัดสินใจเข้า มาเล่นในตลาดตรงนี้ แล้วก็ หลายๆคนนะครับ ก็ประสบกับความล้มเหลวไปนะครับ ก็ด้วย แรงจูงใจบางอย่าง เช่น อาจจะเป็น แรงจูงใจเรื่องกระแสพัฒนาตนเอง การหา รายได้กระเป๋าที่2 Passive Income ธุรกิจเสือนอนกินอะไรต่างๆนะครับ พอเล็งเห็นว่าไอ้ร้านล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยมัน น่าจะเป็นช่องทางหนึ่งนะครับในการ สร้างรายได้กระเป๋าที่2ก็ตัดสินใจทำกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดยปราศจากข้อมูลความรู้ที่ จะนำไปประกอบในการตัดสินใจ วันนี้ผมก็เลย นำข้อมูลที่จะ มาวิเคราะห์ นะครับ เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ธุรกิจล้างรถ 3 รูปแบบนะครับ 3 ประเภท ทำไม ต้องพูดทั้ง 3 ประเภท เพราะว่า ลูกค้ามันคือลูกค้า คนที่มีรถถูกไหมครับ พอลูกค้าคือคนที่มีรถอาจจะ เป็นคนละกลุ่มกันนะครับ อาจจะเป็นคนละกลุ่มกัน แต่มันมีความสัมพันธ์ต่อกันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่า ใน 3 ประเภทเนี่ยก็จะมีคาร์แคร์มาตรฐาน คาร์แคร์ที่เขาทำ มายาวนานแล้วนะครับ ก็คือการล้างรถแบบพรีเมียมนะครับ หรือ ล้างรถหยอดเหรียญนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ แล้วก็ที่มาใหม่ล่าสุดเลยก็คือ ล้างด่วนนะครับ โดยกระแสของการทำล้างด่วนเนี่ย ผมรู้สึกว่า มาแรงจริงๆนะครับ แล้วก็ คิดว่าน่าจะมีผลกระทบต่อ ร้านล้างรถหยอดเหรียญ พอสมควร ทีนี้ เมื่อกระแสมันเป็นแบบนี้เรามาดูกันว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วการที่จะตัดสินใจทำเนี่ย เราจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ คุ้มค่าไม่คุ้มค่าไปต่อ หรือจะพอแค่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมจะเริ่มจาก คาร์แคร์มาตรฐานนะครับ ผม ทำเป็น แผนผังในลักษณะแบบนี้นะครับ คาร์แคร์มาตรฐานเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะมีจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ หรือมีโอกาสมีอุปสรรค อะไรบ้างนะครับ อันนี้ใช้หลักการของการ SWOT นะครับ เพื่อวิเคราะห์ก็คือ strength weakness opportunity นะครับ แล้วก็ threat นะครับ สิ่งทั้ง 4 อย่างเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของการใช้วิเคราะห์อะไรก็ได้ เรามาดูกันว่า ถ้าเป็นคาร์แคร์มาตรฐานเนี่ยเขามีจุดแข็งอะไร จุดอ่อนอะไรนะครับ จุดแข็งของคาร์แคร์มาตรฐานเนี่ยคือ คุณภาพเรื่องการบริการเนาะก็ล้างแบบพรีเมียมนะครับ แล้วก็ตั้งราคาสูงได้นะครับ มีกำไรค่อนข้างสูงกำไรต่อหน่วย เพราะว่าแต่ละวันก็จะ มีจำนวน รถที่เข้าบริการในจำนวนที่จำกัด เพราะว่ามีเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราสามารถสร้างลูกค้าประจำนะครับ ลูกค้าที่เคยใช้บริการเขาก็ อาจจะมาใช้เป็นประจำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความ ผูกพันในการสร้าง ลูกค้าประจำ แล้วก็ศักยภาพในการขายบริการเสริมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกน้ำยา เคลือบอะไรต่างๆนะครับ เขาสามารถขายบริการเสริมได้ เพราะว่าได้คุยกับลูกค้าโดยตรงนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะมีแค่จุดแข็งนะครับ มันก็จะมีจุดอ่อนด้วย จุดอ่อนก็คือต้นทุนแรงงานสูง เพราะว่าต้องใช้คนในการล้างเช็ดถูเคลือบ แล้วก็ระมัดระวังระวังสีรถเขาถลอกอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้ทักษะคนค่อนข้างเยอะ แล้วก็คนเนี่ยก็จะหมุนเวียนนะครับ คนที่มีทักษะ ก็จะมีหมุนเวียนเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกนะครับ ก็ทำให้ ควบคุม หรือจัดการคนค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการบริการ นานก็คือคนที่จะล้างรถเนี่ยต้องเอารถไปจอด แล้วก็นั่งรอที่ร้านกาแฟหรือนั่งรอในจุดที่เขา เป็นห้องเตรียมไว้ให้นะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็ต้นทุนนะครับ ต้นทุนในค่าดำเนินการเนี่ย ก็จะสูงหน่อยนะครับ มีการใช้น้ำยา ที่ มีคุณภาพราคาแพง เช่นเคลือบสีอะไรเหล่านี้นะครับ ต้นทุนก็จะสูงกว่า มาดูเรื่องโอกาสบ้างครับ โอกาสของเขาเนี่ย เขาจะสามารถ สร้าง มูลค่า อะไรได้บ้าง เรื่องตลาดรถยนต์พรีเมียมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็น standard อยู่แล้ว ใครๆก็อยาก ให้รถเงางามนะครับ เรื่องรถ EV ที่กำลังเติบโตขึ้นนะครับ หรือการสร้างโมเดลสมาชิกเนี่ย ล้าง10 ครั้งฟรี 1 ครั้ง หรือว่า ฝนตก ล้างออกไปฝนตกภายใน 1 วัน 2 วันล้างฟรีอะไรแบบนี้ครับ เขาก็สามารถ สร้างโมเดลสมาชิกนะครับ ก็จะทำให้ มี ลูกค้าอยู่ตลอดนะครับ หรือแม้เรื่องอุปสรรคเรามาดูเรื่องอุปสรรคเนี่ย คู่แข่งก็คือคนที่จะมาแย่งเอาลูกค้าของเขาไปก็คือกลุ่มที่ต้องเร่งรีบเนาะล้างด่วน ตีตลาดล่าง ร้านล้างด่วน ร้านล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยก็จะมาขอแบ่งนะครับ ขอแบ่งลูกค้าบางส่วนไปนะครับ แล้วก็เรื่องขาดแคลนแรงงานฝีมือเนี่ย ถ้ามีลูกน้องนะครับที่เขาล้างเก่งๆ ดูแลรถดีบริการลูกค้าดีแล้วเขาลาออก เราก็ต้องปั้นใหม่นะครับ แล้วก็เรื่อง DIY เนี่ย ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล้างรถอะไรเหล่านี้นะครับ มันสร้างขึ้นได้ง่ายนะครับ โดยเฉพาะยุค AI แบบนี้นะครับ มันสามารถหาข้อมูลได้ง่ายนะครับ ก็อาจจะมีคนที่เขาสามารถทำเองได้นะครับล้างเองที่บ้านแล้วก็พรีเมียมได้ในเวลาที่สั้นลงอะไรเหล่านี้นะครับ หรือแม้แต่ตลาดเกี่ยวกับตลาดออนไลน์นะครับ ที่มันของราคาถูกปั๊มฉีดน้ำอะไรเหล่านี้ราคาถูกลง คนก็เลือกที่จะซื้อปั๊มไปล้างเองที่บ้านก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของคาร์แคร์มาตรฐาน ทีนี้เรามาดูในส่วนของล้างหยอดเหรียญกันบ้างนะครับ หยอดเหรียญเนี่ยมีจุดแข็งยังไงบ้างนะครับ จุดแข็งของร้านล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยคือ ต้นทุนต่ำเนาะเพราะว่าไม่ได้จ้างคนไม่ได้มีคนเฝ้าร้านก็คือเปิดบริการโดยใช้เครื่องล้างอัดฉีดอัตโนมัตินะครับ ลูกค้าที่มาล้างเนี่ยเป็นคนล้างเองนะครับ เป็นการบริการ Self-Service ก็คือบริการตัวเอง เปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีลูกค้าเฉพาะกลุ่ม เช่นคนที่มีความอยากล้างรถเอง คนรักรถนะครับ ชอบล้างชอบขัดเช็ดถูอะไรพวกนี้ กลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ ก็จะชอบใช้บริการเกี่ยวกับล้างหยอดเหรียญนะครับ แต่ว่ามีจุดอ่อนที่ตอนนี้หลายคนพลาดก็คือ จุดอ่อนที่สำคัญมากที่สุดก็คือ เมื่อเราไม่ได้จ้างลูกน้องเนาะเราก็ต้องมีทักษะก็คือทักษะของการบริหารจัดการร้านไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงนะครับ การซ่อมบำรุงด้าน อุปกรณ์ปั๊มหรืออะไรต่างๆ การบริหารจัดการต้องมีทักษะช่างที่จำเป็นต้องมีพอสมควรนะครับ แล้วก็ลงทุนเริ่มต้นเนี่ยสูง เพราะว่าเตรียมร้านเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็เตรียมให้ครบลงทุนก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ ถ้า 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่องเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 5-6 แสน 7 แสนนะครับ ก็ใช้เงินค่อนข้างสูงมาก แล้วก็คืนทุนเนี่ยก็จะช้า ความเสี่ยงด้านประสบการณ์ลูกค้าอันนี้สำคัญมาก ถ้าอุปกรณ์ชำรุดนะครับ ถ้าอุปกรณ์ชำรุดเนี่ย ลูกค้าก็จะหาย แรงดันน้ำบางวันก็แรงอยู่ดีๆ ปั๊มพังซะแล้วนะครับ แรงดันตกนะครับ โฟมไม่มีความเป็นโฟม โฟมอาจจะไม่สามารถล้างคราบอะไรต่างๆออกได้ครับ ผสมน้ำมากเกินไปอะไรแบบนี้ครับ ตั้งเวลาก็เอาเปรียบลูกค้า เช่นใช้เวลาน้อยไปนะครับ ให้เขา 10 วิ 15 วิอะไรเงี้ยต่อ 1 บาท แล้วก็น้ำกระเด็นใส่ลูกค้าที่ล้างข้างๆแบบนี้ อันนี้ก็คือประสบการณ์ลูกค้า ถ้าประสบการณ์แย่เนี่ยเขาจะไม่มาเลยนะครับ อันนี้คือจุดอ่อนนะครับ จุดอ่อน แล้วโอกาสเนี่ยมีไหมครับ โอกาส มันมีโอกาสอะไรบ้าง มาดู การสร้างรายได้เสริม สร้างชุมชน ถ้าโซนนั้นยังไม่มีเลย แล้วเราสร้างชุมชนขึ้นใหม่ เช่น มีร้านสะดวกล้าง มีร้านสะดวกซัก มีร้านของชำ ร้านขายกาแฟ อยู่ในโซนเดียวกันอะไรแบบนี้ มันสร้างชุมชนขึ้นมาใหม่ แบบนี้มันจะประคองกันได้นะครับ มันจะไปด้วยกัน ลูกค้าที่มาล้างรถก็อาจจะแวะซื้อเครื่องดื่ม ร้านของชำมาล้างไปด้วย ดื่มไปด้วยอะไรแบบนี้ หรือล้างรถเสร็จก็แวะร้านกาแฟ ซื้อของกินอะไรพวกนี้นะครับ มันเชื่อมโยงกันนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ อุปสรรค ทีนี้มาดูที่อุปสรรคนะครับ อุปสรรคก็คือ ตอนนี้เลย สดๆร้อนๆนะครับ คู่แข่งล้างด่วนเนี่ย ผมโดยความรู้สึกประสบการณ์ส่วนตัวของผมที่ทำเกี่ยวกับล้างรถหยอดเหรียญมานาน แล้วก็ทำตู้ล้างรถด้วยนะครับ มีเครือข่ายมีคนรู้จักมากมาย ก็มีประสบการณ์ที่คล้ายๆกัน รู้สึกว่าล้างรถหยอดเหรียญเนี่ย <coughs> มันยากขึ้นนะครับ มันยากขึ้น แล้วมีร้านล้างด่วนเข้ามาเนี่ย ทำให้ ประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยเขาเปลี่ยนไปนะครับ ล้างด่วนมาในราคา 69 บาท 79 บาท ล้างเองก็ 60 บาท ซึ่งมันราคาพอๆกัน เขาก็เลือกที่จะไปล้างด่วน อันนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า ใครจะรอดนะครับ เราก็ต้องดูๆกันไป การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นตลาดอิ่มตัวนะครับ ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยต่างๆนะครับ พอมีข่าวเรื่องไฟดูดนะครับ ก็ เดี๋ยวก็คงจะมีหน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องเขาคงจะ เริ่มทำการกำกับดูแลเข้มงวดขึ้น ก็จะเพิ่มต้นทุนขึ้นนะครับ อันนี้ ก็คงจะไม่ง่ายแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องล้างด่วนบ้างว่า ล้างด่วนเนี่ยเขามีจุดแข็งยังไง เขามีจุดแข็งอะไรนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับจุดแข็งที่ ชัดเจนมากก็คือ ความ รวดเร็วนะครับ ความรวดเร็วในราคาที่ สมเหตุสมผลก็คือ แต่ละที่อาจจะไม่เท่ากันนะครับ ตั้งแต่ 69 ไปจนถึง 100 บาท ก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ แต่ที่แน่ๆคือเขา การันตีเรื่องล้างเสร็จภายใน ตั้งแต่เราเข้าร้านไป แล้วก็วิ่งตามโฟลว์ จนเสร็จ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ 5 นาทีถึง 8 นาทีหรือ 10 นาทีประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นเวลาที่เรารอได้นะครับ มันเป็นเวลาที่เรารอได้ ไม่ต้องลงจากรถนะครับ ขับรถเข้าไปแล้วก็ ขับไปเรื่อยๆ station เริ่มจากการจ่ายเงินก่อนนะครับ เช่น จ่ายเงิน 69 บาท ก็สแกนจ่าย พอสแกนจ่ายเสร็จเข้าช่องฉีดน้ำ ฉีดน้ำเสร็จฉีดโฟมเช็ดรถ ฉีดโฟมแล้วก็เช็ดถูนะครับ แล้วก็ล้างน้ำออก ล้างโฟมออก แล้วก็ไป station เช็ดแห้ง ทั้งหมดนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 8 นาที ผมไปลองมาแล้วก็จะมีบางร้านก็ 8 นาที บางร้านก็ 12 นาที ประมาณนี้แหละครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เรา โอเคนะ ยอมรับได้ ทีนี้ ร้านล้างรถหยอดเหรียญจะสู้ยังไง จะสู้ยังไงไหว ราคา 69 บาท แต่ร้าน ล้างด่วนเนี่ย เขาจะรอดหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะครับ ศักยภาพในเขาคือรองรับรถได้จำนวนมากนะครับ แล้วก็พฤติกรรมของคนไทยเราก็ชอบลักษณะแบบนี้นะครับ <coughs> ทีนี้ถ้ามันมีการต่อยอดเป็นทำเป็นระบบสมาชิกรายเดือนนะครับ ระบบเติมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ พอมีระบบตัวนี้เข้ามาผูกพันปุ๊บ คนก็จะเลือกที่จะใช้บริการเพราะว่าได้สร้างระบบไปแล้ว อันเนี้ยผมคิดว่ายังไงก็มาแน่นอน แต่เขาก็ใช่ว่าจะมีแค่จุดแข็งนะครับ เขาก็จะมีจุดอ่อน จุดอ่อนก็คือใช้คนเยอะนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้ทักษะมากนะครับ ใช้คนเยอะแต่คนไม่จำเป็นต้องมีทักษะมาก แค่ฉีดน้ำถูโฟมธรรมดานะครับ เช็ดแห้งธรรมดานะครับ เช็ดแห้งแบบธรรมดา ก็ไม่ได้ต้องใช้ทักษะอะไร แต่ว่ากำไรเขาก็น้อยนะครับ เพราะว่าตั้งราคาต่ำ ต้นทุนสูงนะครับ จ้างคน กำไรน้อย ต้องเน้นวอลุ่ม ถ้าต่อวัน ต่อสัปดาห์ หรือต่อเดือนเนี่ย เขาก็จะต้องตั้งเป้าว่าต้องได้จำนวนกี่คันนะครับ เรื่องคุณภาพก็ไม่ละเอียดนะครับ อันนี้ไม่ละเอียดอยู่แล้วนะครับ แต่ก็พอรับได้นะครับ ทีนี้มันจะมีโอกาสเรื่องการจับมือกับพันธมิตรตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละครับเนี่ย ถ้ามีพันธมิตรนะครับ ห้างสรรพสินค้า ปั๊มน้ำมัน หรือ community mall โซนที่มีคนเยอะๆนะครับ มาทำเรื่องนี้ หรือเจ้าของห้างสรรพสินค้ามาทำเอง ปั๊มน้ำมันมาทำเองนะครับ community mall มาทำเอง มันก็จะทำให้จำนวนร้านล้างด่วนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันก็จะแบ่งลูกค้าออกไป แบ่งลูกค้าออกไป แบ่งลูกค้าออกไป ร้านล้างรถหยอดเหรียญก็จะเงียบลงเรื่อยๆ เงียบลงเรื่อยๆนะครับ การเจาะตลาดลูกค้าองค์กรอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ทำได้ อุปสรรคนะครับ อุปสรรคคือสงครามราคาระหว่างร้านล้างด่วนเจ้าหนึ่งกับล้างด่วนอีกเจ้าหนึ่ง อันเนี้ยก็จะสู้กันเอง จากสงครามส่งด่วนเนาะมาสู่สงครามล้างด่วน อันนี้ผมคิดว่ามันจะมีผู้รอดและผู้ที่ล้ม ก็สรุปนะครับ สรุป ทั้ง 3 ประเภทเนี่ย มีข้อดีข้อด้อย แต่ประเภทที่คิดว่าจะอ่อนแอที่สุดก็คือล้างรถหยอดเหรียญ เพราะไม่มีจุดที่จะดึงดูดได้ดีกว่าระบบอื่นเลยนะครับ ประเภทอื่นเลย ผมก็เลยอยากจะให้ข้อคิดนะครับสำหรับคนที่จะเริ่มทำ ไม่ใช่ว่าจะไปไม่รอด แต่ว่าจะมีเพียงแค่ 10% ที่รอด อีก 90% ล้มเหลวนะครับ เพราะนั้น ถ้าเราอยากจะเป็น 10% ที่รอด มันต้องมีกลยุทธ์นะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกกลยุทธ์ว่า เมื่อเราเห็นสภาพตลาดทั้งหมด ธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญทั้ง3ธุรกิจล้างรถทั้ง 3 ประเภทนะครับ เราจะปรับกลยุทธ์สำหรับร้านล้างรถหยอดเหรียญอย่างไร ที่จะทำให้อยู่รอดและมีกำไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นการเล่าภาพรวมให้ฟังนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะมาเจาะลึกในเรื่องของการทำให้ร้านล้างรถหยอดเหรียญอยู่รอดนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ